อีกหนึ่งเรื่องก็คือเรื่องของการซื้อขายปริญญานะคะ เมื่อวานก็มีความคืบหน้าค่ะ เมื่อวานนี้เขามีการเปิดเผยผลสอบว่าการซื้อขายใบปริญญานั้นเกิดขึ้นจริงค่ะ เมื่อวานคุณสุชาดาแทนทรัพย์เลขานุการรัฐมนตรีกระทรวงอวนะคะ
อืม
พร้อมกับ คนในกระทรวงอวที่ได้รับมอบหมายจากรัฐมนตรีอวคุณสุภมาศอิสระภักดี ก็บอกว่าเรื่องนี้ ก็มีการตั้งกรรมการสอบนะคะ และก็พบข้อที่จริงว่ามีอาจารย์ในมหาวิทยาลัยหนึ่งคนหนึ่งมีส่วนเกี่ยวข้องร่วมในกระบวนการนี้ด้วยค่ะ ซึ่งคณะกรรมการได้พิจารณาแล้วว่าเรื่องนี้เป็นความจริง แล้วก็จากการตรวจสอบข้อเท็จจริงจากหลักฐานที่เกี่ยวข้องทั้งข้อความของผู้เสียหายกับอาจารย์ที่เกี่ยวข้อง มีการสนทนาทางไลน์มีคลิปเสียงของผู้เสียหายกับอาจารย์ที่เกี่ยวข้อง คณะกรรมการพิจารณาแล้วว่ามีมูลความจริงนะคะ ก็เดี๋ยวจะมีการดำเนินการกันตามต่อไปก็คือเรื่องผิดวินัยนะคะ
อืม
ทุจริตต่อหน้าที่ก็ให้มีการบอกเลิกสัญญาจ้างและดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปด้วยค่ะ
ครับ คือเมื่อวานนี้เนี่ยนะในข่าวเดียวกันเนี่ยที่คุณสุชาดาเลขานุการรัฐมนตรีกระทรวงอวออกมาให้ข่าวเนี่ยนะเขามี มีคนมายื่นหนังสือนะกับคุณสุชาดาคุณสุชาดาเป็นตัวแทนรัฐมนตรีนะ แล้ว มารับหนังสือจากนางสาววิไลลักษณ์ชัยชาญ ซึ่งเป็นผู้เสียหายจากกรณีถูกหลอกขายวุฒิการศึกษาปลอมจากมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งแห่งนั้นแหละนะ ก็เดินทางมายื่นหนังสือพร้อมทนายความนะครับก็รับเรื่องไปแต่ประเด็นคือว่า คนที่ สมมุติผมมาบอกหนิงเอาไหม จ่าย 200,000 แล้วได้วุฒิ ไม่ต้องเรียนหนิงบอกเอาสิพี่ไม่ต้องเรียนจริงนะ อันนี้คือคุณจะเป็นผู้เสียหายด้วยไหมหรือเป็นคุณจะเป็นผู้ที่ มันผิดหรือเปล่าอ่ะ แล้วถ้าเกิดคุณได้วุฒินี้มาเนี่ย ไปใช้สมัครงานหรือไปใช้ตำแหน่งอะไรต่างๆประกอบ อะไรต่างๆเนี่ย คุณก็เป็นผู้ที่หลอกลวงสังคมด้วยนะเพราะคุณไม่ได้เรียนน่ะ
คือดิฉันว่าไม่ว่า
คุณหนิงจะเป็นผู้เสียหายได้ยังไงอ่ะ
จะอยู่ไม่ว่าจะยกเหตุผลอะไรขึ้นมาเนี่ย ก็คือมีส่วนร่วมในการกระทำความผิดนั้นด้วยแหละ
เออ
แต่เอาล่ะตอนนี้ถือว่า
เออ
กันไว้เป็นพยาน นะ
อืม
กันไว้เป็นพยานแต่เธอก็บอกว่าเอาล่ะเธอก็ยอมรับนะคะเธอก็เล่าให้ฟังก็บอกว่าตอนนั้นเนี่ยที่มีการพูดคุยกันถึงเรื่องของการจะซื้อวุฒิการศึกษาเนี่ยนะคะ เธอก็บอกว่าด้วยความที่ตอนนั้นเนี่ยอยู่ในช่วงกำลังอ่อนแอ นะคะโดนอดีตสามีทำร้ายร่างกายก็หวังจะไปพึ่งพาเขาเพราะว่าตนถูกกระทำตอนนั้นไม่มีใครก็ไว้ใจเขาพูดอะไรก็เชื่อไปหมดแล้วเขาก็บอกว่ารู้จักผู้หลักผู้ใหญ่มากมายสร้างความน่าเชื่อถือแล้วก็พอพูดถึงเรื่องของไอ้ใบปริญญาเนี่ย
อืม
ก็บอกว่าเดี๋ยวหาให้ได้เธอก็เล่าให้ฟังบอกว่าตอนนั้นก็แย้งไปว่ามันผิดกฎหมายนะคะอีกฝ่ายก็บอกว่าไม่ต้องกลัวเพราะรู้จักผู้ใหญ่ในมหาวิทยาลัยและรัฐสภาเยอะรับรองว่า
อืม อืม
ปัญหา ไม่มีหรอกนะคะอีกฝ่ายยืนยันหนักแน่นจนแบบเหมือนกับพูดหว่านล้อมจนเชื่อประกอบกับอีกฝ่ายได้ส่งหลักฐานพวกวุฒิการศึกษาของท่านอื่นและบัตรตำแหน่งใหญ่โตในรัฐสภามาให้แล้วบอกว่า
อืม
ราคาถูกมากนะแล้วก็อ้างอีกว่าเห็นไหมเรื่องแชร์ยังเงียบเลย
อืม
เขาก็เลยคิดไปว่าโอ้สงสัยเส้นใหญ่จริงก็เลยยอมเชื่ออันนี้คือเหตุผลที่เธอเล่าแล้วเธอก็บอกว่าเหตุผลตอนนั้นที่เชื่อเขาเนี่ยเพราะว่ารู้เท่าไม่ถึงการนะคะแต่ก็เอาล่ะอย่างประเด็นที่อย่างที่พี่ก้องบอกไปว่าสุดท้ายแล้วก็คือรู้เห็นเป็นใจอะ
อืม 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 อืม
กับการทำสิ่งที่ไม่ถูกต้องอันนี้แต่ตอนเนี้ยก็ กลายเป็น จะเรียกว่าเป็นพยานคนสำคัญก็แล้วกันนะที่จะเอาผิดกับบุคคลที่เกี่ยวข้องได้นะคะ
อาๆ คือไอ้กลุ่มคนที่เอามาเสนอขายนั่นน่ะมันผิดอยู่แล้วก็ว่ากันไปนะแต่ว่าถ้าเราไปยอมรับว่านี่คือ เขาเป็นผู้เสียหายแต่คือเสียหายในแง่ว่าถูกหลอก ในการกระทำความผิด
อย่าเรียกว่าถูกหลอกเลยพี่ก้องอันนี้เรียกว่าถูกหลอกไม่ได้
ใช่ไหม เออก็นั่นไง
ค่ะ
คือโจรน่ะมาหลอกนะแต่ไอ้การหลอกเนี่ยมันเรื่องที่ผิดถ้ามันทำได้จริงก็คือผิด
อืม
คือแบบเนี้ยคือคุณเอาเปรียบไงเอาเปรียบสังคมสมมุติว่าที่เรามีวุฒิการศึกษาเพราะอะไรเราต้องการคนที่มีคุณภาพตามที่แต่ละหน่วยงานต้องการตามสเปกนั้นๆแล้วไอ้การที่คุณมีวุฒินี้และคุณไม่ได้เรียนมาจริงคุณไม่ได้ผ่านการฝึกอบรมมาจริงเนี่ย
ค่ะ
อันนี้คือการหลอกลวงสังคมนะ เออคุณแม้จะบอกว่าเรียนเพื่อจบโก้ๆเฉยๆนั่นแหละมันก็เหมือนกันสังคมมันต้องมีมาตรฐานเหมือนผมเนี่ย กว่าจะได้ปริญญาตรีมาเนี่ยโอ้โฮเลือดตากระเด็นเลยนะคุณนันทิยาไม่ได้ไปเรียน4ปีเหมือนคุณนะ ผมเรียนตั้งนานนะเออกว่าจะจบเนี่ยนะโอ้ เสียสตุ้งสตางค์ไปก็เยอะนะไอ้เรียนตอนเรียนถูกๆไม่จบ ไปจบตอนเสียเงินแพงๆนะแต่เรียนจริงนะตอนเสาร์อาทิตย์ต้องไปนะผมเรียนจบ
อืม
มหาลัยรังสิตเนี่ย
อืม
คณะของอาจารย์สุริยะใสนวัตกรรมสังคมเนี่ย เออตอนแรกไอ้คนชวนไปเรียนบอกพี่ก้องไปเรียนเถอะง่ายง่าย
อืม
นะเราก็ไม่มีเวลาเราก็เออเอาไปก็เรียนก็ไปเรียนโอ้โฮ เรียนไปสัก เทอมนะผมเรียกไอ้คนนั้นมาว่าเลยไหนมึงบอกว่าง่ายเนี่ยรายงานการบ้านอะไรเพียบเลยเนี่ยโอ้โฮเนี่ยนะ เออแต่ก็ดีได้ความรู้ดีนะอาจารย์บอกโอ้พี่ก้องไม่ต้องมาเรียนก็ได้ถ้าเปรียบเป็นคนขับรถอะพี่ก้องขับรถผาดโผนอะไรได้หมดแหละแต่ว่าที่ต้องไปเรียนเพราะว่าพี่ก้องยังไม่มีใบขับขี่
<laughs> ค่ะ
นะ
อืมอืม
ต้องมีใบขับขี่เสียหน่อยก็เรียนให้มันจบไปไม่ต้องมีเรื่องคาใจในชีวิต นะ ลูกก็ ท้าทายบอก นี่แข่งกับลูกมาตั้งแต่สมัยลูกเรียนมหาลัยนะบอกมาแข่งกับพ่อไหมใครเรียนจบก่อนกันนี่จะกระตุ้นลูกให้เรียนไง ลูกก็เรียนจบตามเกณฑ์นั่นแหละพ่อยังไม่ไปถึงไหนเลยเนี่ย <laughs> มาจบตอนแก่นะแต่เรียนจริงจบจริงนะ
<chuckles> อืม ค่ะ
เออเนี่ย วันคุณเสียแต่เงินแล้วไม่ไปเรียนนี่เอาเปรียบนะเอาเปรียบเพื่อนเขานะ
ใช่ แล้วก็นี่ก็เหมือนเป็นการ
ใช่ไหม
คือทนายเขาสู้อย่างงี้พี่ก๊อง เมื่อกี้อ่านช่วงนี้พี่ก๊องเล่าก็อ่าน
อืม
อ่านเรื่องของเขาด้วยนะคือคนนี้คือซ้อลักษณ์คือคนที่ออกมาเปิดเผย
อา อาๆ
ในเรื่องนี้ชื่อว่าซ้อลักษณ์นะแล้วเขาก็ยินยอมที่จะเอาหลักฐานอะไรต่างๆมายื่นให้และทนายความเขาบอกว่ากรณีแบบเนี้ยเขาจะสู้ในกรณีที่ซ้อลักษณ์เนี่ยโดนฉ้อโกง เขาจะสู้ในเรื่องฉ้อโกงเพราะเขามองว่าที่สู้เรื่องฉ้อโกงเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยอาจารย์ให้ข้อมูลว่าถ้าจ่ายเงินซื้อวุฒิแล้วจะได้ใบวุฒิภายใน4เดือน
อืม
แต่ไม่เป็นไปตามที่ตกลงยืดเยื้อมานานกว่า6เดือนอันเนี้ยก็เลยจะไป
อืม อืม อา
ฟ้องเขาเข้าข่ายฉ้อโกงทีนี้ถ้าถามว่าซ้อลักษณ์จะมีความผิดด้วยหรือไม่ทนายบอกว่าตอนนี้ซ้อลักษณ์ยังเป็นผู้เสียหายอยู่เพราะว่าเขายังไม่ได้เอาใบวุฒินั้นไปใช้ค่ะ ถ้าหากว่าได้ใบวุฒินั้นมาแล้วและเอาใบนั้นไปใช้อันเนี้ยเข้าข่ายว่ามีความผิดอันนี้เป็นการต่อสู้ของทนายนะ
อืม อืม
คือก็จะมีวิธีการในการที่จะแบบว่า
อาๆ ก็ทนายก็เป็นหน้าที่ทนายแหละเขาก็ต้องหาช่องช่วยลูกความเขา
เป็นหน้าที่ทนายแล้วเขา ก็มองว่าอันเนี้ยซ้อลักษณ์ไม่มีส่วนในการมีความผิดในเรื่องนี้เพราะว่ายังไม่ได้เอาใบวุฒินี้ไปใช้
อืม
อืม ค่ะ
เอ๊ะมันจะเหมือนแบบนี้หรือเปล่าหนิงมาบอกผมว่าพี่ก๊องเอาไหม เอ๊ ของบ้านนั้นน่ะเดี๋ยวหนิงไปขโมยมาให้ได้แต่จ่ายมา50,000ของที่พี่ก้องอยากได้อยู่บ้านนู้นมี นะ เราก็เชื่อว่าหนิงจะเอามาได้ใช่ไหมให้เงินหนิงไป50,000แต่สุดท้ายเนี่ยหนิงไม่มีความสามารถไปเอาของบ้านอื่นมาให้เราได้เลย
อืม
อย่างงี้คือหนิงเอามาหลอกผมจริงถูกเปล่า
อืม
อาแต่ถ้าหนิงเอามาให้ได้เนี่ย
ใช่
ผมก็จะมีส่วนในการทำความผิดนี้ด้วยรับของโจรมา
ใช่
อานะแต่ผมยังไม่ผิดเพราะว่าหนิงยังขโมยมาให้ผมไม่ได้แต่ว่าหนิงเอาเงินผมไปแล้ว
หนิงก็ต้องไปฟ้องตำรวจ เอ้ยพี่กรณ์ก็ไปฟ้องตำรวจว่าโดนโกงตำรวจก็ถามว่าโดนโกงเรื่องอะไร
เออ
<chuckles> โดนโกงว่าผมให้เงินเขาให้เขาไปขโมยของบ้านอื่น
เออ <chuckles>
<laughs>
<laughs>
ตำรวจงงเลยทีนี้เอาไงดีวะ
แต่ว่าเรื่องนี้นะเอาจริงๆเนี่ยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอวนะอย่าไปพูดแต่หลักการว่าจะต้องจดมันมีมาตั้งนานแล้วเพียงแต่เรื่องนี้มันปูดขึ้นมาเท่านั้นเองผู้คนจ่ายตังค์เขาออกมาโวยวาย
<chuckles> ใช่
นะ
ค่ะ
เออกระทรวงอวต้องกระฉับกระเฉงหน่อย
<chuckles>
นะ เออ อย่างที่บอกอะไอ้กระบวนการรับจ้างทำวิทยานิพนธ์ซื้อขายวิทยานิพนธ์เนี่ย
<chuckles>
ไปถามดูเถอะมี นะ เออ
มีเยอะแยะโห
เออเยอะแยะเยอะแยะไปโอ้ใน
มันกลายเป็นเรื่องธรรมดาไปเลยอะ
เน็ตอะในเน็ต ถึงขนาดโพสต์รับจ้างเลยนะโพสต์หาโพสต์แสดง
อืม อืม
ค้าขายกันเลยอะนะ
ค่ะ ค่ะ
อืม อะนะ
เหลืออีกประมาณ
โอ้
เกือบ10นาทีไปเศรษฐกิจหน่อยไหมคะ
อา อาเศรษฐกิจหน่อยเศรษฐกิจหน่อย
เศรษฐกิจอ้าวสำหรับใครที่เอาใจช่วยคุณอ้วนภูมิธรรมว่าจะจบเรื่องการขายข้าวหรือเปล่ามีใครเอาใจช่วยคุณภูมิธรรมไหมคะ
อืม
<laughs> สำหรับความคืบหน้ากับเรื่องของการประมูลข้าวสต็อกของรัฐบาล10ปีนะคะคุณภูมิธรรมบอกว่าตอนนี้คณะกรรมการรับซองเปิดซองต่อรองราคายังไม่ได้รายงานผลการพิจารณาเข้ามาเลยค่ะทำให้ยังไม่สามารถประกาศผลได้ตามกำหนดก็คือ4กรกฎาคมก็ต้องให้เวลาเขาให้เรียบร้อยก่อนนะคะเพราะได้บอกไปแล้วว่าอยากให้จบเร็วแล้วก็ให้ดูว่าอย่าให้มีปัญหาข้อกฎหมายนะคะคิดว่าตอนนี้ เกือบจะถึงปลายทางแล้วล่ะไม่นานเกินรอผมไม่ติดใจว่ารายไหนจะได้แต่ต้องไม่ขัดกฎหมายและคิดว่าวันนี้5กรกฎาคมน่าจะรู้ผลว่าเป็นอย่างไรนะคะถ้าชัดเจนแล้วจะแถลงนะคะ
อืม